ข้าหวังให้เจ้าต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม จริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ข่าวใหญ่ Rockstar ประกาศร่วมมือกับผู้พัฒนา FiveM เพื่อพัฒนาเซิร์ฟ Roleplay Original ของ Rockstar ถ้าเจ้าของเกมออกมาเปิดเองอย่างนี้ มีหวังเซิร์ฟของผู้เล่นทั่วไปใน FiveM โดนขึ้นบัญชีดำและอาจถูกแบนเป็นแน่ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม GuzZor_TV ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GuzZor News รายการที่จะบอกเล่าข่าวในวงการต่างๆ ที่อัปเดตมาภายในวันนั้นๆ นั่นเอง วันนี้เว็บไซต์ของ Rockstar Game ได้อัปเดตข่าวสารใหม่ ในหัวข้อข่าว Roleplay Community Update cfx.re Join Rockstar Game และเนื้อหาข่าวแปลไทยมีดังนี้ วันนี้เราภูมิใจที่จะประกาศว่า cfx.re ซึ่งเป็นทีมที่อยู่เบื้องหลัง Community Roleplay หรือสวมบทบาท และผู้สร้าง Serve FiveM และ RedM ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Rockstar Game อย่างเป็นทางการแล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้เฝ้าดูด้วยความตื่นเต้นเมื่อ Community ของ Rockstar ได้ค้นพบวิธีเล่นใหม่ๆของ Grand Theft Auto V และ Red Dead Redemption 2 โดยผ่านการสร้างเซิร์ฟ Roleplay หรือสวมบทบาทโดยเฉพาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนความพยายามเหล่านั้น เมื่อเร็วๆนี้เราได้ขยายนโยบายของเราเกี่ยวกับ mod เพื่อรวบรวม mod ที่สร้าง Community Roleplay หรือสวมบทบาทอย่างเป็นทางการ โดยการร่วมมือกับทีม cfx.re เราจะช่วยให้พวกเขาค้นหาวิธีใหม่ๆ ในการสนับสนุน community ที่น่าทึ่งนี้ และปรับปรุงการบริการให้กับผู้พัฒนาและผู้เล่น เราหวังว่าจะได้รับการแบ่งปันข่าวสารและข้อมูลใหม่ๆ ในสัปดาห์หน้าและเดือนหน้าต่อไป นี่คือเนื้อหาข่าวที่ได้มีการลงประกาศไว้ในเว็บไซต์ของ Rockstar Game ในเมื่อเนื้อหาเป็นอย่างนี้ ก็คงเป็นไปได้หลายทางครับ ทั้งการที่ Rockstar จะให้ทีมผู้พัฒนาเซิร์ฟ Roleplay มาเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการที่เป็นเซิร์ฟแท้ของ Rockstar และไล่ขึ้นบัญชีดำเซิร์ฟต่างๆ ให้เป็นเซิร์ฟเถื่อน หลังจากนั้นก็ปิดเซิร์ฟนั้นๆอย่างถาวร และให้ผู้เล่นมาเล่นเซิร์ฟของ Rockstar เอง ด้วยจะมีการแบ่งประเภทเซิร์ฟเป็นหลายประเภท หรือไม่ก็อาจจะให้ผู้เล่นยังเปิดเซิร์ฟของตัวเองได้ แต่อาจจะมีกฎและค่าใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อความมั่นใจในการเปิดเซิร์ฟและความรัดกุมในด้านกฎต่างๆ รวมถึงลิขสิทธิ์ที่ Rockstar อาจจะเจอ ถ้าหากเปิดให้ผู้เล่นสร้างเซิร์ฟอย่างอิสระมากเกินไปก็เป็นได้ ข่าวสารหน้าจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ